นะครับ ก็คลิปนี้เราจะมาลองแก้ปัญหาไอ้ จิ้งจกนะฮะเนี่ย นี่มันจะขี้จิ้งจกทั้งนั้นเลย กับประตูบานเลื่อนนะครับ เนี่ยไม่ใช่ประตูหน้าต่างบานเลื่อน นะครับ คือจิ้งจกมันจะเข้ามา เนี่ยเห็นไหม มันจะเข้ามาขี้ ทำความสะอาดยังไงก็เหมือนเดิมนะก็เข้ามา ทีนี้เราจะมาลอง ทดสอบปิด นะครับเนี่ยรูตรงนี้ เนี่ยรูที่ใช้ขันน็อตนะเห็นไหมขันน็อตแล้วก็ตรงนี้ด้านล่างมันจะลงว่างๆหน่อย เวลาไล่มันออกไปมันจะออกแถวนี้แหละไม่มุดเข้านี้ก็มุดเข้านี้ นะครับงั้นเราจะเอาพลาสติกมาปิดรูตรงนี้ ไปหาพลาสติกแข็งก่อน นะครับเนี่ยเดี๋ยวไม้บรรทัดมาวัดก่อนว่ามันสูงมันยาวเท่าไหร่ นะครับวัดดูสักนิดนึง ก็สูงให้มันพ้นรูนะ6 เซนประมาณนี้6 เซน ผมจะลงพื้นไปด้วย นะครับประมาณนี้ 6-7 เซนนะตีไป7 เซน ชนนี้ก็3 เซน นะครับเดี๋ยวไปหาพลาสติก ก่อนนะครับ ได้มาแล้วนะครับนี่อันนี้เป็นรางไฟ อันนี้น่าจะขนาด1 นิ้วไหมเดี๋ยวดูกัน นิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่ง รางพลาสติกนะครับ พอดีมีรางพลาสติกเก่าอยู่ นะก็ นี่ ก็จะผ่าตรงนี้ออกผ่าซ้ายผ่าขวาออก นะก็น่าจะได้ นะครับแล้วก็จะ บากตรงร่องตรงนี้ นะครับบากตรงร่องเราเอากาวสองหน้าติด นะครับคิดว่างั้นนะมันก็จะมีด้านบนกับ ด้านบน ด้านบนด้วย ก็จะได้2 ชิ้นพอดีนะฝาหน้ากับฝาหลัง นะครับใครมีพลาสติกอย่างอื่นก็ลองเอามาใช้นะฮะ ทำไมต้องเอาพลาสติกที่จริงก็เอากระดาษแข็งก็ได้นะแต่ผมว่าพลาสติกน่าจะทนกว่า นะครับเดี๋ยวผมไปจัดการตัดตรงนี้ก่อน ครับที่ตัดด้านข้างมันออกนะง่ายๆนะครับ ยังเป็นสี่เหลี่ยมเนาะเราก็ตัดด้านข้างออก นะครับเลื่อยตัดเหล็กนี่แหละนะครับ เดี๋ยวไปลองแท็ก วัดดู ครับ พอดีเลยนะครับนี่ นะ ก็แล้วก็เราจะไปเจาะ รู นะครับเดี๋ยวหาปากกาแป๊บนึง นี่เราจะเจาะร่องตรงนี้นะ เพราะตรงนี้มันเป็นร่องใช่ไหม นะครับที่เป็นล้อ ต้องเจาะร่องไว้ เพราะว่าถ้าเราไม่เจาะต้องเอาให้มันชิดด้านพื้นด้านล่างนะฮะ เนี่ยตรงนี้มันจะเดี๋ยวมันลอดมาตรงนี้อีก นะครับเห็นไหม มันจะมี นี่เห็นไหมครับเนี่ยมันจะลอดมาได้ นะครับตรงนี้ เนี่ยมันจะลอด นี่เดี๋ยวมันจะลอดเข้ามาตรงนี้ นะฮะเราต้องเจาะ ครอบตรงร่องมันด้วยนะครับ ผมใช้หัวแรงนะครับบะนะ ใช้ความร้อนเลยกับพลาสติกน่าจะง่ายกว่า นะครับใครมีอะไรก็ลองมีดหรอกแต่ระวังนิดนึงนะมันแข็งอยู่นะ ครับ เดี๋ยวผมจัดการเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับนี่ครับเห็นไหม เนี่ย นะครับ นะเป็นร่องที่ใส่ล้อมันนะครับ ก็ทดสอบดูตรงร่องนะฮะเนี่ยให้มันปิดแบบนี้ นะนี่คือเปิดถ้าปกตินะ มันจะมีช่องว่างใหญ่ๆหน่อย นะคนทำก็ไม่รู้ทำใหญ่ทำไม <laughs> นะครับเขาก็เพื่อความง่ายในการทำงานของเขาด้วยนะครับแล้วก็ ใส่ประมาณนี้ปิดเข้าไป นะถ้ามันยาวเกินไปก็ตัดทิ้งก็ได้นะ น่าจะยาวอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรใส่หมดนี่แหละนะครับ แล้วก็ติดกาวสองหน้าไป นะครับผม นี่คือติดกาวสองหน้าแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดผิวนิดนึง แล้วก็ติดลงไป นี่นะครับ ลองเลื่อนดูโอเคไม่ติด โอเคใช้ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะทำด้านบนด้วยนะฮะก็ทำเหมือนกันนะครับแบบนี้เหมือนกันเลย นะครับ ก็น่าจะใช้กับทุกบานเลยแบบนี้ปิดรูไว้แบบนี้ นะฮะเดี๋ยวผมจะมา รีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าหลังจากที่ทำผ่านไปแล้วมันจะสะอาดขึ้นไหม นะครับจิ้งจกจะเข้าได้ไหม นะครับยังไงก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็เอาเป็นแนวทางนะครับป้องกันจิ้งจก เข้ามานะครับมาขี้เข้ามาในบ้านเนี้ย นะขี้จิ้งจกเยอะมากเลย ในหน้าต่างบานเลื่อนนะฮะ นะก็ลองใช้วิธีนี้ดู นะครับเผื่อมันได้ผลเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูในคลิปหน้านะครับ